แล้วดันไปบอกเจ้าของร้านว่าขอตัวแพงที่สุดในร้าน
กินมาละร้อยห้าสิบบาท ได้เลย รีวิวการดื่มเบียร์ครั้งแรกของเปิ้ลเนี่ยบัตเตอร์เบียร์นี่เอง
คลิปนี้จะเป็นการเที่ยวญี่ปุ่น แปด วันนะคะ ซึ่งเราเลือกพักที่ย่านueno ตลอดทั้งทริปเลย พอมาถึง ueno ช่วงสายๆ ก็มาเดินเล่นกันที่ตลาดอะเมโยโกะ หาอะไรกินก่อนที่จะไปลุย Warner bros Studio ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนก็เลยมาในธีมผ้าพันคอแฮร์รี่ พอตเตอร์แบบนี้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
เอโมโยโกโยโกเอโมโยโกโยโก
อยู่ที่ญี่ปุ่นกำลังมาเดินเล่นกันนะคะ ทริปนี้มากี่วัน
แปดวัน
หนูวันนี้แดดเปรี้ยงอากาศดีมากเลย
นี่วันแรก
มาในช่วงซากุระค่ะทุกคน ซากุระปลอม
นี่อันนี้ของโปรดเลย
เอนไตโก อันนี้คือสดจากทะเล
เหมือนเคยเห็นเคยเห็น
มีมันปูด้วย มีคานิ
เหมือนเคยเห็นใน
ในรีวิวเหรอ หอยนางรมเหรอ โดบเหรอ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเหมือนกับเป็นซูชิใช่ไหมคะ
ชี้
ซึ่งเนี่ยยืนกินกันอย่างนี้เลย เออเป็นอย่างนี้เลยนะ ไม่มีเก้าอี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีบริการนี่ เป็น green tea เป็นน้ำเปล่าอะไรให้
น้ำดื่ม
แต่ว่าอันเนี้ยสั่งเป็นชาเขียวเย็น แล้วก็เบียร์ ซึ่งจริงๆมีน้ำให้ฟรีด้วย
เปล่า
<laughs> แต่กี้ไม่ได้ดูมัวแต่สั่ง ราคาคำละ สามร้อยถึงแปดร้อยเยน
สามร้อยก็เท่าไหร่อ่ะสักเจ็ดสิบกว่าบาท เอาเรื่องอยู่นะ
โอเค โทโร่
เต็มปากเต็มคำ
อืม อร่อย
อืม
อืม สดมากหวานอ่ะ
อืมเท่าไหร่เท่าไหร่ อันละสองร้อยห้าสิบเยนหกสิบกว่าบาทใช่ไหม
อยากสั่งเพิ่มเลยอ่ะ
หกสิบห้าบาท
อร่อยมาก
ต้องซ้ำแต่วันนี้ไม่ทันละ
ประมาณไหม อืม อืม ไม่มีความคาวเลย ดีมาก
อืมไม่รีบปล่อยเนาะ
ร้านนี้ให้เท่าไหร่
แปดจุดห้าไปก่อน
แปดจุดห้า
เพราะว่าเป็นมื้อแรก
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อค่ะ จุดหมายปลายทางต่อไปของพวกเราก็คือ Warner bros Studio tokyo ค่ะ เป็นโลกเวทมนต์ของแฮร์รี่ พอตเตอร์ เหมือนกับหลุดเข้าไปในโลกเวทมนต์ของฮอกวอตส์แบบจริงๆเลยค่ะ โดยที่โตเกียวนี่เป็น theme park ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ แต่ว่าใครที่จะมาแนะนำให้จองตั๋วมาก่อนค่ะ แล้วก็จะมีให้เลือกเป็นรอบๆ ส่วนเปิ้ลจองผ่านคลุก สองคนราคาอยู่ที่ สามพันยี่สิบสอง บาท นี่คือรถไฟที่เรานั่งมาจากสถานีอิกิบุโระอะไรก็ไม่รู้
อิเค
ก็จะเห็นเป็นขบวนแฮร์รี่แบบนี้เลยนะคะ หลงทิศหลงทางไปหมด <laughs> แต่ก็มาถึงจนได้ ช้ากว่าที่เราจองไว้นิดนึงนะคะ แล้วมาเที่ยวสตูดิโอแฮร์รี่เราก็ต้องแต่งตัวจัดเต็มนิดนึงผ้าพันคอก็ต้องมา
ได้ยิน เราต้องเข้าตู้ปะ
เข้าตู้ไหมเหรอ ข้างในก็น่าจะมีนะ อันนี้มันน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
นะ นี่เริ่มได้ยินเสียงเพลงแฮร์รี่แล้วนะ
แนะนำให้จองมาก่อนผ่านแอปไหนก็ได้นะ
แต่เราจองรอบไหน
รอบบ่ายสอง ตอนนี้กี่โมง
บ่ายสองสิบห้าได้อยู่มัวแต่หลงอยู่นะ
<laughs> นี่เป็นทางเข้านะคะ เป็นสวนกว้างๆ ไม่แน่ใจว่าต้องเดินไกลหรือเปล่า อากาศดีจังวันนี้ เริ่มจะเข้าสู่โลกของเวทมนต์แล้วนะคะ กระทรวงไสยศาสตร์ต้องมาดูงาน พี่นนท์เป็นสาวกแฮร์รี่เหรอคะ เคยดูไหมตอนมัน
ก็ไม่เคยดูแค่ภาคแรกๆอ่ะ
ดังๆ อ้าว
ที่มันเป็นเด็กอ่ะพอโตแล้วมันเริ่มเยอะไปหน่อย
อ้าว แต่ว่าก็ยังอินใช่ไหม ถึงอยากมา
ชอบตอนมันเป็นเด็กอ่ะจินตนาการดิ
ขอเพลงที่มันมีงูออกมาหน่อย แฮกริด ไปค่ะ เข้าไปทัวร์กันนะคะ พร้อมยัง
ลุย
นี่ก็จะเป็นห้องอาหารใช่ไหมคะ เปิดเข้ามาอลังการเลย
อ๋อหลังจากนี้เราเดินเองละ
โอเค หอม อ่ามีหมวกคัดสรร
สัน
มะโกนาเกา
ดูกว้างขวางกว่า ห้องนอน
อันนี้เป็นเหมือนไม้กายสิทธิ์อ่ะ มันก็จะบอกว่าของใครเบอร์อะไรอะค่ะ ตะกี้ที่เราจะซื้อเราก็ไม่ได้หาข้อมูลว่าของใคร นี่ก็จะเป็นคอสตูมของเรื่องนะคะ อุ้ย ห้องปรุงยาไหม
ห้องยา
ไปปรุงยาหน่อยสิ
มีมียาแก้กรดไหลย้อนไหม
มันคงจะหาย อ่า พี่นนท์ต้อง ไม่มีอันนี้ไม่มีอะไร
ห้ามแตะเขาห้ามแตะ
ก็ไม่ให้แตะไง อ่า ปรุงยา เออ มันหมุนเองใช่ไหม
ว้าวไม่ใช้เวทมนต์
<laughs>
โอ้
นี่น่าจะเป็นห้องทดลองอะเนาะ
อืม
ของสเนปไง
เล็บนะ
สเนปไง
นี่อะไร นี่ไงกระจก
อ่า
วิเศษ
皆さんのターゲットは前方にあるこちらのテーブルです。こちらに向かって呪文を唱えてください。さあ、それでは早速始めましょう。すべては正しい杖の構えから始まります。皆さん、私の真似をしてくださいね。杖を持っている方の腕、そして足を後ろに引いて横を向いてください。そして軽く膝を曲げ、体をまっすぐに保ちます。そして杖を持っている方の手を頭の上に持ち上げ、ターゲットに杖を向けます。その際、反対の手もこのように。そして杖を持っている手を前方に持っておき、
นี่ทุกคนกำลังคิดว่ามันทำได้จริงใช่ไหม
素早く引く。スイッシュフリックの一つのスイッシュフリック。そうです。そんな感じです。
วิดดิ้น
ป่าอาถรรพ์ใช่ไหม
มาถัดนะพื้นนุ่มมากเลยเฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยเจอแฮกริดแล้ว
กุหลาบแต่นก
มาผู้พิทักษ์ เฮ้ย
นี่เราเข้ามาใต้ต้นไม้
นี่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 เออ ที่มันตกลงมาใต้รากต้นไม้อะ
ใยแมงมุมใช่ปะ
ใช่ เออ แน่จริงออกมาเด
เออ
จบแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ อ๋อ ไปอีกโซนนึงกระท่อมแฮกริด ซื้ออะไรมาคะ
บัตเตอร์เบียร์
butter beer คือยังไงต้องสั่งใช่ปะ
ต้องสั่งนี่เขาให้แก้วเป็นที่ระลึกกลับบ้านนะล้าง
อ๋อ ก็คือเอาไปล้าง
ล้างล้างตรงนี้ล้างข้างหลังนี่
แต่มันไม่ใช่แก้ว
พลาสติก
อ๋อ มันคือพลาสติก น้องก็สั่งเป็นไอซ์ทีแล้วเขาก็แถมนมมาให้ ไม่ดื่มเบียร์ไง จริงๆเมื่อกี้เห็นเขาสั่งไส้กรอกไส้กรอกสั่งตรงไหนเป็นไงกลิ่นเป็นไง
กลิ่นเป็นยังไงล่ะ
เออ หอม butter เหมือนคาราเมลอะไรอย่างเงี้ย
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยเหรอ มีแอลกอฮอล์ไหม ไม่เอา
ไม่มี
จริงเหรอ
แต่หวานเจี๊ยบเลย
ไม่เอาดีกว่า
รีวิวการดื่มเบียร์ครั้งแรกของน้องเปิ้ล butter beer นี่เอง
พี่นนท์เดินไปถามมาแล้วว่ามีแอลกอฮอล์หรือเปล่าบอกไม่มีใช่ปะ
no no no
แน่ใจนะ อืม หอมคาราเมล
เป็นไง เจี๊ยบไหม
หวานมาก
เจี๊ยบไหมไม่ได้เย็นเจี๊ยบนะหวานเจี๊ยบ
หวานมาก
หวานเจี๊ยบเมาไหม
ไม่รู้ต้องลองดู
กินเยอะๆไม่ดีนะ
ทำไมอ่ะ
เบาหวานขึ้นเบาหวานขึ้น
ตัดค่ะ
มันคือน้ำหวานชนิดหนึ่งอะนะ
ตัดเค็ม นี่อันนี้เป็นรถที่มันยืดหดได้ดูคนต่อคิวถ่ายรูปเราจะไม่ทนเราจะไม่สู้ และนี่ดูบ้านของแฮร์รี่ตอนที่อยู่กับลุงกับป้า คนประมาณสามล้านแปด ไม่เอาแล้วเนาะไม่ถ่ายเนาะ <laughs> อันนี้หลังบ้านแฮร์รี่
ทำไมมันถึงตัวใหญ่
อ๋อคุณป้า นี่หลังจากที่ดื่มบัตเตอร์เบียร์เสร็จเราก็จะกลับเข้ามาตรงนี้นะคะทุกคน มันจะมีป้ายชี้ๆมาอยู่ว่าให้เข้าสตูดิโอต่ออันนี้เหมือนพักเบรกใช่ไหม
พักเบรกพักเบรกครึ่งทาง
พักเบรกโฆษณา ครึ่งทางผ่านไปพี่นนท์รู้สึกไงบ้างคุ้มไหมกับค่าตั๋ว
ถ้าคนอินมากๆเลยก็คงจะสนุก
แต่เราไม่ค่อยอินหรอ
เราก็อินแค่นี้อิน
อินบ้างอินบ้างอินนิดหน่อย
สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อุ๊ยเข้ามาเป็นอะไร ชานชาลาเศษสามส่วนสี่
เอาแล้ว
อ๋อนี่เขาถ่ายรูปกับอันนี้ค่ะ เฮ้ย
แต่เราต้องต้องขึ้นนะ
เข้าไปทำอะไรก่อนเดี๋ยวนะ
ดูดิมันมีอะไรอ่ะมันก็มีเก้าอี้นั่งอ่ะนะ
อ๋อชมวิวเหมือนกับ
อ๋อข้างในมีวิวอ๋อมีแฮร์รี่อยู่ด้วยอ๋อมีคนนั่งอยู่หลายๆคน ก็คือเดินเข้าไปดูอ่ะ
เออแล้วก็เดินออกไม่เป็นไร
เราต้องดูไหมล่ะ ไม่ดูนะ
อันนี้ชอบมากคือพอมาเล่นมันจะมีควันเว้ย อ่ะเดี๋ยวดูนะ
มีบ่อน้ำพุด้วยเหรอ Mystery of Magic นี่ไง
ตัวไร
นี่แฮกริดแฮกริด นี่ใส่หมวกแฮกริด ไม่มีแบบที่บังคับด้วย เหมือนมากเลยนะ
โอ๊ยตกใจ
อะไร
ตกใจนกมันขยับ
จะแบบ นี่เขาทำให้ดูว่ามันมาอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วมันมาหุ้ม ใช่ปะ
ขนลุก
ใช่ไหมมันมาหุ้มเนาะ
อันนี้เป็นเทคนิคการถ่ายทำค่ะ พวกอุปกรณ์ น่ากลัวมาก ไม้กวาดลอยได้ โว้ว ใครที่มาเที่ยวที่นี่เราไม่มีเสื้อคลุมนะไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าที่เนี่ยเขาขายหมด แต่ว่าราคามันก็จะแรง เพราะว่ามันเป็นของแท้ใช่ไหมของแท้มันเลยแพงใช่ไหมเหล่ามักเกิลนี่อยากจะเป็นพ่อมดแม่มด
แร่ ของแร่ ดา พ่อมดแม่มดมือใหม่
เออต้องดูนี่พ่อมดตัวจริงนี่
อ๋อ เฮ้
อลังมากทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเป็นสาวกแฮร์รี่คือฟิน อุ้ยถ้ามองถ้ามองเก่ง <laughs> จบการทัวร์สตูดิโอแฮร์รี่ไปเท่านี้ก่อนนะคะ ไปไหนกันต่อเดี๋ยวไปดูกัน อะไรอยู่ในมือ
เป็น Japanese วิสกี้
อืม
สามสิบมิลลิลิตร
แค่เนี้ย แก้วละเท่าไหร่
เขาบอก the best สุดละตัวนี้
แก้วละเท่าไหร่คะ
แก้วหนึ่งนี่
สี่พันหกร้อยเยน
สี่พันหกร้อยเยน
เท่ากับว่าแก้วเนี้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
แก้วเดียวอ่ะ
ช็อตเดียวไม่เต็มด้วย
แล้วเสื้อตัวเนี้ย
เสื้อหนูเหรอเสื้อหนูตัวนี้นะ
เสื้อนี้เท่าไหร่
เท่ากันเลย <laughs> ราคาเท่ากันเลย
ฮะฮะฮะเท่ากับ เสื้อนี้
ใช่
กับอันนี้เท่ากันเลย
ใช่ ราคาเท่ากันเลย
โอ้ยโหดแสดงว่าดีจริง
กรึบหนึ่ง เรียกว่าละเมียด แล้วดันไปบอกเจ้าของร้านว่าขอตัวแพงที่สุดในร้าน
กินไปละร้อยห้าสิบบาท ได้เลย ใช้ได้แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างอะไรขนาดนั้นนะ
เอาเหรอ ไหนของพี่นนท์ขวดไหน
นี่
ไปแล้วรีบกลับเดี๋ยวมีคนกึ๊บ
เดี๋ยวหาย
เดี๋ยวว่า แก้วละพันไม่ได้รู้สึกต่างเหรอคะ แนะนำไหม
มันก็วิสกี้อ่ะคือถ้าพูดว่าแก้วละพันก็ไม่ได้รู้สึกต่างจากขวดละสามพันก็พอกัน
อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้จะไปที่ Red Tokyo Tower จะไปเล่นเกมกัน
ไปออกกำลังกายนิดหน่อย
วันนี้ก็เลยมาเติมพลังด้วยโมเมงข้อสอบอืม ฮัลโหล นี่เห็นไหมคะ ข้างหลังถึงแล้ว ต้องช้อนขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> นี่คือ Red Tokyo Tower นะคะ ซึ่งวันนี้เราจองตั๋วมาจะไปเล่นเกมข้างในกัน พี่นนท์เล็งอะไรไว้บ้างคะ
มีเยอะเลยนะแต่มีอย่างหนึ่งที่เล็งให้น้องเฟิร์นละ
หลายอย่างเลยนะ คือ
เดี๋ยวยังไม่เฉลย
เหรอ น้องก็เล่นได้ใช่ไหม
ต้องได้แล้วล่ะ
<laughs> จริงเหรอ
ไม่ได้ก็ไม่มีใครเล่นได้เลย
เกมอะไรวะ จับกบปะวะ ไปไปดูกันว่าสนุกขนาดไหนค่ะ
อันนี้ก่อน อยากเล่นอันนี้ว่ะเอาป่ะ
เอ้ย เป็นไงคะอลังไหมอลังการไหม ไป วันนี้เราจองตั๋วมาแล้วนะคะ มันไม่มีรอบค่ะ เข้าได้เลยทั้งวัน
อ๋อไม่ใช่รอบสิบเอ็ด
แต่ว่ามันเปิดให้เล่น สิบเอ็ดโมงไง
อ๋อ
เราจะอ้วกไหมเรากินราเมงเต็มเหนียวเลยอะ สบายเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวไปเล่นเกมกันค่ะ <laughs> ปิดไม่มิด คือถ้าเราจองผ่านกรุ๊ปมาค่ะ เขาจะให้เราขึ้นมาชั้นสามนะคะ เดินขึ้นบันไดได้เลย เพราะว่าถ้าขึ้นลิฟต์ไปมันจะพาไปชั้นบนสุด ซึ่งมันจะเป็นตั๋วอีกแบบหนึ่ง ส่วนของเรามันเป็นตั๋วประเภทละเล่นอะนะคะ อยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ นี่เคาน์เตอร์เขาจะเป็นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราไป แลกตั๋วกัน ไปพี่นนท์พาทัวร์หน่อยค่ะ ใช้ คิว อาร์ code นะ สแกนใช่ไหม อ่า นี่นะคะ ไป จัดการ
ยืนดีกว่า
สวยสวย
ถ่ายพี่ถ่ายให้ดีกว่า เอาตันเลยอ่ะ
เอาตาย
เฮ้ยกดยังไงบ้างเอ้า
<laughs> พี่นนท์ไปเล่น วี อาร์ สิ
ไปเล่น วี อาร์ ดีกว่า นี่ เขาบอกว่าต้องร้อยสี่สิบถึงร้อยเก้าสิบห้าน้องเปิ้ลถึงเปล่า
ดีจังเลยอ่ะ พอดีสูงร้อยแปดสิบ
โอ้โหอยู่ในเกณฑ์
หลายอย่างเลยนะ
แต่มีอย่างหนึ่งที่เล็งให้น้องเปิ้ลละ
คือ
เกมเปิ้ลแล้ว เลือกดิ เร็วเร็วเร็ว <laughs> น้ำโด่งเลยอ่ะ ใช้เวลาไปยี่สิบวิเอง โอ้ยเตะตั้งที่เจ็ดพันกว่าเนี่ยทำสถิติหน่อย
สภาพตอนนี้
ราเมงข้อสอบจะออกมาแล้ว
เป็นไงคะ ยากไหม
ไม่ยาก
ไปไปดูเกมอื่นกัน
ต้องออกกำลังกายเยอะ
อ๋อ อันนี้บวกเลข
ๆอ๋อมันจะเร็วขึ้น
เฮ้ย เจ๋งอ่ะ หนูแพ้พี่ดิอย่างเงี้ย
แพ้อะไรล่ะ ทำเลขธรรมดาแต่มันเร็วจังเนี่ยลำบาก มองไม่ทันประเด็น
ทำไมอ่ะ มันเหยียบไม่ทันเหรอ
เดี๋ยวไม่ทันเมื่อกี้เขามีเหยียบปุ่มด้วยไง
อ๋อ อันนี้เริ่มเริ่มยากปะอะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
P H I I I C D E
P Q R M N O
N O U X U V V V T H M N O
M N O
T H T H G H I C C D L M N E D F N O S T U V Q R U V โดดโดดสูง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  ไม่ต้องกระโดดตลอดก็ได้ถ้าเหนื่อยอ่ะ อย่าให้หล่นลงมา เฮ้ย
เหนื่อยมาก ได้ใจ
ขนาดออกกำลังกายตลอดนะเนี่ย
มันหนืดอ่ะ
เหนื่อยเหรอ
สำหรับ อี พี นี้พอเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าจะพาไปเดินตลาดนัด flea market แบบ local ของญี่ปุ่นเลยค่ะ แล้วก็จะพาไปช็อปของมือสองที่ย่านชิโมคิตาซาวะแหล่งช้อปปิ้งชื่อดังของที่ญี่ปุ่น อย่าลืมติดตามใน อี พี ต่อไปนะคะ